และเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ของแฟนมวยอเมริกา แฟนมวยจากทั่วโลก ที่ได้กล่าวชื่นชมทั้งทางด้านซุปเปอร์เล็กและแฮกเกอร์ตี้ว่าได้แสดงความคิดเห็นอย่างไรกันไว้บ้าง ท่านไหนที่ยังไม่ได้ฟังในส่วนของคอมเมนต์ในคลิปล่าสุดก็สามารถที่จะย้อนกลับไปฟังในคลิปล่าสุด มาเริ่มกันที่คอมเมนต์นี้ต่อกันเลยนะฮะ แฮกเกอร์ตี้ไม่สามารถลุกขึ้นได้เพราะความเจ็บปวดพุ่งตรงไปที่สมองของเขา หากเขาตัดสินใจยืนขึ้น และแขนขาของเขายังจะสั่นอยู่ โรคไข้สมองอักเสบของเขาอาจจะทำให้เกิดพิการได้ คอมเมนต์ถัดไปนะฮะ ซุปเปอร์เล็กอันดับหนึ่งของมวยไทย เขาคือที่สุดของประวัติศาสตร์มวยไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โอ้ลุกเป็นไฟ มาต่อที่คอมเมนต์ถัดไปเลยนะฮะ เทคนิคเนียน เวลาเป๊ะ พลังเยี่ยม นักกีฬาเก่ง โชคลาภด้วย ขอแสดงความนับถือ ไปกันต่อที่คอมเมนต์ถัดไปนะฮะ นี่คือศิลปะการต่อสู้ที่สวยงาม แต่ก็อันตรายถึงชีวิต มาต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะฮะ เป็นการแพ้น็อกเอาท์ที่เร็วที่สุดของแฮกเกอร์ตี้ในการชกมวย คอมเมนต์ถัดไปครับ ยินดีด้วยซุปเปอร์เล็กศอก 50,000 ดอลลาร์1ล้าน8แสนบาท คอมเมนต์ถัดไปนะครับผม ความอ่อนน้อมถ่อมตนช่างเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เขารู้เกมของเขา เขารู้ว่าเขากำลังจะไปไหน ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ถัดไป นี่คือสาเหตุที่กีฬาต่อสู้ส่วนใหญ่ห้ามใช้ศอกแฮกเกอร์ตี้ก็ทำได้ดีเช่นกัน ฉันต้องการแข่งขันอีกครั้ง ขอแสดงความยินดีกับทางด้านซุปเปอร์เล็ก มาต่อที่คอมเมนต์ถัดไปกันเลยนะฮะ ฉันไม่อยากจะเชื่อสิ่งนี้ ลุงของฉันวิ่งไปที่ห้องครัว เพื่อเอาเครื่องดื่มมาให้พวกเรา เขาวิ่งกลับมาและการต่อสู้ก็จบลง คอมเมนต์ถัดไปนะฮะ เศร้าที่เห็นแฮกเกอร์ตี้แพ้แบบนั้น ฉันหวังว่าเขาจะพักผ่อนและกลับมาท้าทายอีกครั้งหนึ่ง คอมเมนต์ต่อไป ตอบโต้ด้วยศอกแบบนั้นพิเศษสุดๆ คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ต่อไปต้องเป็นไฟท์ซุปเปอร์เล็ก เจอกับรถถังภาค 2 และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม คนพวกนี้แข็งแกร่งพอๆกับตะปู แต่มันคงบอกได้ว่านั่นทำให้โจนาธานเจ็บขนาดไหน นั่นคงจะฆ่าคนทั่วไปได้ จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์แฟนมวยอเมริกา และแฟนมวยจากทั่วโลกที่นำมาฝากทางด้านเพื่อนๆ พี่ๆ แฟนมวย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมกันจนจบคลิป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ